เมื่อวันที่ เก้า พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลาประมาณ หนึ่งนาฬิกา พันเอกอินทราวุธ ทองคำ ผู้บังคับการเฉพาะกิจทหารพรานที่ ยี่สิบเอ็ด ร้อยโทวัชรสรณ์ เชื้อไพบูลย์ ผู้บังคับร้อยทหารพราน สองหนึ่งศูนย์ห้า มุกดาหาร เฉพาะกิจทหารพรานที่ ยี่สิบเอ็ด บังคับการกองกำลังสุรศักดิ์มนตรี ร่วมกับร้อยเฉพาะกิจทหารพรานที่ ยี่สิบสาม กองกำลังสุรนารี สนธิกำลังร่วมกันทำการลาดตระเวน เฝ้าตรวจริมตลิ่งแม่น้ำโขง ในพื้นที่รอยต่อระหว่างบ้านนาห้วยกอก ตำบลห้วยกอก อำเภอดอนตาล จังหวัดมุกดาหาร กับบ้านนาสีดา ตำบลชานุมาน อำเภอชานุมาน จังหวัดอำนาจเจริญ ได้ตรวจพบกลุ่มบุคคลจำนวนประมาณ ห้า คน กำลังนำการลักลอบนำรถยนต์ขึ้นเรือแพเตรียมการนำข้ามแม่น้ำโขงไปยังฝั่งสปป.ลาว ที่บริเวณพิกัด วี ดี ห้าเก้าสี่ศูนย์หนึ่งสอง บ้านตาลใหม่ หมู่ สิบเอ็ด ตำบลดอนตาล อำเภอดอนตาล จังหวัดมุกดาหาร ชุดลาดตระเวนจึงแสดงตัวพร้อมเข้าตรวจสอบ เมื่อเห็นเจ้าหน้าที่บุคคลกลุ่มดังกล่าวก็ได้กระโดดน้ำหลบหนีไป ชุดลาดตระเวนจึงได้ทำการตรวจยึดรถจำนวน สอง คัน เป็นรถยนต์ยี่ห้ออีซูซุดีแม็กซ์สีขาว ทะเบียน กไก่ลลิง หกแปดหนึ่งศูนย์ ราชบุรี และรถยนต์ยี่ห้ออีซูซุรุ่นดีแม็กซ์สีเทา หมายเลขทะเบียน บใบไม้ต่อเต่า ห้าหนึ่งสามศูนย์ พังงา และเรือเหล็กพร้อมเครื่องยนต์จำนวน สอง ลำ จึงได้ทำการตรวจยึดและนำส่งพนักงานสอบสวน สภ.ดอนตาล ดำเนินการตามกฎหมายต่อไป ไกรสมุทร นามโพไซ รายงาน